ค่ะกลับมาพบกับณัฐ เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ วันนี้นะคะณัฐจะมารีวิวรถคันนี้เลยนะคะ รถเข้าใหม่ TOYOTA CAMRY 2.4V นะคะ คันนี้เป็นปี 2007 นะคะ รถปีเก่าแต่สภาพการใช้งานข้างในนี่หรูหราหมาเห่ามากนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 335,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Camry คันนี้นะคะ รถแบบ ปี 2007 เนาะอาจจะดูว่าเฮ้ยรถปีเก่าแต่จริงๆ สภาพข้างในนี้ใหม่มากนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลย รายละเอียดของรถคันนี้นะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะชช้างททหาร 1135 กรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนของโคมไฟคู่หน้านะคะ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลยนะคะ มีกันชนนะคะให้ด้านหน้า 2 จุดนะคะ ฝั่งละ 1 จุดนะคะ ตรงด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกติดมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แต่งด้านบนเนาะเป็นเส้นโครเมียมงามๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะคันนี้จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ให้ดู ช่วง ด้านหลังซุ้มล้อนะคะ นี่ สภาพเดิมๆนะคะคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่มีการปรับสภาพใด ๆเลยนะคะ ให้มาดูรถสภาพเดิมๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ นี่ ก็งามๆกันเลยทีเดียวนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็ฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวติดมาตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ ก็ตกแต่งสวยงามนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรตกแต่งเป็นโทนสีเดียวกับตัวรถเนาะแล้วก็จะเป็นเส้นโครเมียมแบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบโครเมียมแหละเนาะ <laughs> ได้คิ้วกันสาดด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ กระจกแท้โตโยต้านะคะ มีโลโก้โตโยต้าทุกบานนะคะ ซุ้มล้อด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีการตัดต่อตัวรถนะคะ รับประกันรถที่เรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ไฟท้ายนะคะ ด้านล่างนะคะจะมีในส่วนของไฟทับทิมติดมาให้2ฝั่งนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้านหลังมาให้4จุดกันเลยทีเดียว ตรงฝากระโปรงหลังนะคะ ก็จะตกแต่งเป็นเส้นโครเมียมงามๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่3นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ TOYOTA CAMRY ปี 2007 นะคะ ราคาอยู่ที่ 335,000 บาทเท่านั้นเองนะคะคันนี้ราคาเบาๆนะคะ ภายในหรูหราหมาเห่ามากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะหรูหราหมาเห่าเลยนะคะ มาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะคะ ก็จะตกแต่ง ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ จะเป็นโทนออกสีเบจนะคะ แล้วก็จะมีลายไม้เนาะงามๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามด้านบนเป็นลายไม้เช่นกันนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องเล่น CD นะคะ USB แอร์นะคะ เป็นแอร์แบบแอร์ออโต้นะคะ ก็ตกแต่งลายไม้มาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นที่วางแก้วนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะ ที่เสียบ ชาร์จไฟเนาะ หรูหรามากเลยนะคะ ตรงนี้เปิดได้นะคะ นี่ งามๆกันเลยที่คันนี้คือแบบ คอนโซลตกแต่งเป็นโทนสีเบจแล้วก็มีลายไม้ตัดแบบนี้นะคะ กระจกมองหลังอันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ ออโต้นะคะ กระจกออโต้งามๆเลย มีเขาเรียกว่าตรงนี้อะไรนะ ที่เก็บแว่น มีช่องที่เก็บแว่นให้ด้วยนะคะ เบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าสิ ไม่ต้องพับเนาะ <laughs> เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า ตรงที่พักแขนนะคะ ก็สามารถ เปิดเนาะ เปิด เก็บของได้อีกด้วยนะคะ งามๆกันเลยคันนี้ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ราคาอยู่ที่ 335,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ ให้ดูหัวน็อตซอกประตู หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนอันนี้อาจจะมีฝุ่นเกาะนิดนึงเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่มีการปรับสภาพทำความสะอาดใดๆ ให้มาดูแบบ เรียวๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพรถเข้าใหม่ที่นี่ ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังต่อนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ มีแอร์หลังให้ด้วยนี่ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ3ที่นั่งนะคะนี่3ที่นั่งนะ แต่ว่าถ้าสมมตินั่ง2คนก็สามารถ ตรงเนี้ยเป็นที่พักแขนได้ แล้วก็มี ที่วางแก้วน้ำให้2ใบนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้2ฝั่งเลยนะคะคันนี้ งามๆกันเลย เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆกันเลย บรรจุกระเป๋าเดินทางได้ 3-4 ใบเลยนะ มีเขาเรียกว่ามีถาดท้ายให้ด้วยนะคะ คันนี้ รอยยางนะคะ รอยยางที่ซีลเนาะ ยางที่ซีลรอบๆนี้ก็คือแบบสภาพเดิมๆ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สภาพเดิมๆเลย จุดเม็ดอาร์ตนะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 2,400 ซีซี 167 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะคะ นี่ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ คานหน้านะคะ เดิมๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ยังอยู่รอยจุดเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่นะคะ สภาพหัวน็อตนะคะ หัวน็อตสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ฝากระโปรง ได้คันนี้ไปรับรองคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเขาก็จะได้ในส่วนของชุดโช้คอันนี้นะคะ ช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าด้วยนะคะ ใจรถคันนี้นะคะ Toyota Camry 2.4V ปี 2007 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 335,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้รถอาจจะเป็นปีเก่าแต่สภาพนี่หรูหราหมาเห่ามากนะคะ ถ้าสนใจสามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลย หรือโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงนะคะ บริษัทเพชรยนต์จะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวม้ากันไปก่อนไม่ใช่ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครับบ๊ายบาย